นั่นไข่
เออลูกอามกำลังสิเข้าสวน
นี่บ่แม่นบ่เลี้ยวไปนะ
เออ ขยันแท้มันชีวิตบ้านๆไปคักไปเนาะ
อยู่ทางหน้าเฮานี่
แต่ข้างหน้าเฮานี่เล็ดนี่งามเส้นนี่
ลูกอามนี่ขยันคักเนาะ
มันไก่แหงเขาจะจอดพวกนี้ก็ได้
โอ้ยยกมือไหว้ได้ลูกอามนี่แม่ เสื้อสิได้กลับมาพอเสื้อสิมาหอด
เพนเลยน่ะไม่น่าปัดให้อีเลย ไปจะขี้ให้เท่านั้น
ไปทำสวนลูกอะ
เพนเลยเห็นว่าก็ให้ให้ให้อยู่
ไปทำสวนผักหวาน ไปทำสวนผักหวานป่า
นี่เด้นี่มองเขาจะไปขออัน
เพื่อได้แกงใช้ไข่มดแดง
ขอเลขนั่นน่ะนั่นน่ะ
แต่
มันต้องจอดรถมองนี้แต่ว่าอีแม่ที่สิเข้าไป
อืมกะยาดอกลูกหลา
จอดบ่ได้
ได้ได้ว่าเข็น
ไป
เลยเนาะ
เข้าไปบ่วะ
บ่บ่กะยาลูกหลาคันถ้าสิได้ได้เบิดนั่นแหล้ว
มันบ่มีมองอันนี้เข้าไป
เข้าไปในได้อยู่บ่นะนี่
มันก็บ่ได้แล้วเราก็สิขึ้นบันไดมองหันบ่ได้แล้วนี่
แม่นแม่น
อืมกะยาไป
โอ้ยยกมือจังหัวได้ลูก
มันลำบากลำบนก็ได้ยกมือใส่หัว
เฮ้ย
สาธุสาธุสาธุ
มันบ่มีทางไปแล้วนี่
อืม
ลูกอามสิไปเฮ็ดสวนผักหวานเนาะเพื่อได้แกงใช้ไข่มดแดงว่าซั่น
เขาว่ารถคันนี้มันมาหยังสิว่าแล้วนี่
อืมมันเวียนอยู่นี่